ผลงานนักศึกษาเพื่อนักวิจัยเชิงการแพทย์และเภสัชศาสตร์ คว้ารางวัล NIA ประกาศผลสุดยอด Startup Thailand League 2024 สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ NIA ประกาศผลสุดยอดสตาร์ทอัพไทยแลนด์ลีก 2024 ในงาน Startup Thailand League 2024 Pitching Championship เฟ้นหาสุดยอดสตาร์ทอัพหน้าใหม่จากทีมผู้เข้าแข่งขันกว่า 250 ทีมทั่วประเทศ เร่งสร้างการเติบโตให้แก่เหล่าเมล็ดพันธุ์สตาร์ทอัพรุ่นใหม่ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับทุกทีม สู่การเป็นสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ในภาคธุรกิจ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคและสังคม มีศักยภาพในการสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อประเทศ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจชาติ เผย 8 ปี ปั้นธุรกิจขึ้นมาแล้วกว่า 70 บริษัท สร้างรายได้รวมปีละมากกว่า 100 ล้านบาท
โอ้บรรยากาศในวันนี้น่าจะคึกคักมากๆนะคะเพราะน้องทั้ง14 ทีมจากทั่วประเทศนะมาแข่งขันในวันนี้แล้วก็วันนี้เราจัดยิ่งใหญ่มากอยู่ภายใต้งาน Award Fair ด้วย ฉะนั้นตัว Startup Thailand Pitching วันนี้ National Level เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้าตาดูว่าใครจะเป็นแชมป์ของประเทศไทยในปีนี้ค่ะเท่าที่ฟังจากกรรมการนะบอกว่าปีนี้ตัดสินใจยากมากเพราะว่าน้องๆเยาวชนปีนี้เก่งจริงๆถ้าเราดูรอบภูมิภาคเนี่ยก็ยากมาแล้วนะมารอบนี้ 14 ทีมจากทั่วประเทศเนี่ย ทำให้กรรมการบอกว่าคิดหนักเลยนะเพราะคะแนนค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าทุกทีมที่เข้ามาทั้ง 14 ทีมถือว่าเก่งมาก เพราะว่าผ่านการ pitching จากทั่วประเทศทุกคนสมัครกว่า 400 นะคะ ทีมทั่วประเทศ ฉะนั้นได้มาถึงจุดนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว ถึงแม้วันนี้นะ 14 ทีมไม่ได้เป็นแชมป์ทั้งหมด มีแค่แชมป์1คน มีลำดับ1ลำดับ2ก็แค่ 3 แต่ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยคาดว่าน่าจะช่วยกันปั้น และทำให้น้องๆเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่แท้จริง จดทะเบียนบริษัท และเข้าสู่การแพลตฟอร์มในการเป็นสตาร์ทอัพอย่างแท้จริงค่ะ
เป็นทีมจากที่ลาดกระบังนะครับ ก็มีงานใช้งานวิจัยจากแลบมานะครับ ในการที่จะช่วยให้ทางด้านของเกี่ยวกับทางด้านของตัว climate tech นะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรา เป็นอุตสาหกรรมที่ทางด้านของตลาดกำลังให้ความสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงกับเทรนด์ของโลกด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่า มีโอกาสในการเติบโตเป็นสตาร์ทอัพที่ดีได้ในอนาคต
ใช่ค่ะ เราก้าวเข้าสู่ Startup Thailand League ในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 8 แล้วนะคะ ฉะนั้นเราเห็นถึงศักยภาพของน้องๆเยาวชน ตั้งแต่ปีแรกที่เราทำเนี่ยมหาลัยที่ร่วมประมาณแค่ 20 กว่ามหาลัย ปัจจุบันนี้นะเข้าปีที่ 8 เนี่ยมหาลัยที่ร่วมถึง 48 มหาลัยทั่วประเทศ และในทุกวันนี้เนี่ยมหาลัยต่างๆก็บอกว่าพร้อมที่จะปั้นน้องๆผู้ประกอบการในอนาคต แต่ถามว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเมื่อเขาผ่านการ pitching มาแล้วเนี่ยเราอยากจะให้ทางมหาลัยและคนที่รับฟังอยู่ทุกวันนี้เนี่ยช่วยนะในการบ่มเพาะน้องๆ ทุกคนสามารถมีส่วนช่วยได้สำนักงานเราปั้นขึ้นมา อยากให้น้องจดทะเบียนบริษัท ในอนาคตนะผู้ประกอบการรายไหน สามารถใช้ solution ที่น้องๆทำได้ หรือทำให้เกิดธุรกิจได้จริง ก็จะเป็นประโยชน์ บริษัทขนาดใหญ่ก็สามารถเป็น Big Brother ได้นะมาช่วยน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้สามารถทำธุรกิจได้จริง ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันนะน้องๆเหล่านี้ที่ผ่านเวทีต่างๆ เหล่านี้ ก็สามารถประสบความสำเร็จและเป็นสตาร์ทอัพได้ในอนาคตค่ะ ได้ค่ะ ถ้าพูดถึงความก้าวหน้าของนวัตกรรมนะเราจะเห็น stage ของการเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เราจะเห็นความยากของกรรมการในการพิจารณามากขึ้น ปัจจุบันนี้เราเห็นนะน้องๆเนี่ยค่อนข้างใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาตอบโจทย์เยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI ไม่ว่าจะเรื่องของเกษตร เรื่องของอาหาร เรื่องของไลฟ์สไตล์ เรื่องของแอปพลิเคชัน ฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยสาย health ก็มีน้องๆ เยาวชนเริ่มใช้เทคโนโลยีที่เป็นแนว Deep Tech เข้ามาเยอะ โดยเฉพาะจากรั้วมหาวิทยาลัยที่อยากจะปั้นไปในอนาคต ฉะนั้นตอนนี้เราพูดได้เลยนะว่า Startup Thailand League ของเราเนี่ยนวัตกรรมมีหลากหลายมิติ แล้วก็ครอบคลุมทั้ง Deep Tech Startup แล้วก็ Startup ที่สายพวก Commercial ต่างๆทั่วไปด้วยค่ะสำคัญที่สุดนะตอนนี้เนี่ยสำนักงานเราพยายามสร้างแพลตฟอร์มเรียกว่ากลุ่ม Grand Growth แต่เราเพิ่มคำว่า global เข้าไป ตอนนี้เราก็มาบอกว่าจุดเนี้ยคือจุดเริ่มต้นพูดได้ง่าย ถ้าเป็นจุดเล็กๆคือจุดเล็กที่สุดละคือเราปั้นน้องๆจากผู้ประกอบการนี้ แต่เราเห็นนะมันจะมีวงใหญ่ๆกลมขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คือกลไกที่เราร่วมมือกับภาคของ NIA เองกับภาครัฐและหน่วยงานพันธมิตร เรากำลังจะบอกว่า NIA เนี่ยเราเป็น focal conductor เราจะพยายามที่จะเชื่อมประสานความร่วมมือกับทุกหน่วยงานทั้งภาคและเอกชนเพื่อทำกลไกในการต่อยอดให้น้องๆเนี่ยสามารถเติบโตได้ทั้งเม็ดเงินในการลงทุน ทั้งเรื่องของตลาดทั้งในประเทศและตลาดต่างประเทศ ถ้าเราสามารถนำน้องจุดนี้ไปถึงจุดที่เป็นตัวยูนิคอร์นในอนาคต นั่นคือความสำเร็จที่แท้จริงของประเทศไทยค่ะ ดูว่าสิ่งที่น้องๆอยากทำเนี่ยมันแก้ pain point อะไร แล้วสิ่งที่จะแก้ pain point นั้นใช้นวัตกรรมอย่างไรทำธุรกิจได้อย่างไร ฟังดูพิจารณาจากสิ่งที่มีอยู่แล้วในรอบตัว แล้วเรามาดูซิว่าจุดไหนเป็นช่องว่างที่เราทำธุรกิจในอนาคต น้องอาจจะไม่ต้องสร้างจากสิ่งใหม่100%นะ แต่เราดูจุดช่องว่างที่เราทำได้ ดูจุดแข็งที่เรามี และดูซิว่าน้องสนใจแบบไหน เรามองเกษตรอาหารเป็นเรื่องสำคัญ Health and Wellness Digital Tourism เรื่องของ Creative Soft Power เรื่องของ Climate Tech เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ในกลุ่ม 5 นี้นะ เป็นสิ่งที่น้องสามารถทุกมิติจริงๆ ฉะนั้นลองดูนะว่าความฝันของน้องมีมากเพียงใด แต่ฝันอย่างเดียวไม่พอ อยากให้น้องๆลงมือทำด้วย แล้วในอนาคตพวกพี่ทุกคนนะ ทั้งสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ทั้งเครือข่ายพันธมิตร ทั้ง mentor รอที่จะปั้นๆน้องๆ ให้เป็นแชมป์ในรุ่นต่อไป และทำให้น้องๆเป็นผู้ประกอบการอย่างแท้จริงค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
พวกเรา MedSteam Innovation เทคโนโลยี Organ on Chip นะครับ พวกเรามาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ
ก็จะเป็นตัว blood brain barrier on a chip นะครับ ก็คือเป็นการจำลองการเพาะเลี้ยงหลอดเลือดในสมองนะครับ ภายในชิประดับไมโครเมตรนะครับ โดยก็จะตอบโจทย์กับการทดสอบยาในเภสัชกรรมครับผม
อ่ะส่วนตัวผมคิดว่าเทคโนโลยีเนี้ยครับเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากครับซึ่ง
ได้เลยเต็มที่
มันเป็นการควบคุมของไหลระดับไมโครเมตรครับซึ่ง แบบที่พี่เขาพูดเมื่อกี้ครับมันจะไปตอบโจทย์กับการพัฒนายาครับซึ่งมันจะช่วยในการพัฒนายาได้แบบ ทำให้ เกิดการศึกษาที่แตกแขนงออกไปได้อีกมากเพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็ไม่ใช่แค่ว่าเอาไปเลี้ยงเซลล์ได้อย่างเดียวครับ สามารถเอาไปประกอบกับอย่างอื่นได้ด้วย เอาไปประกอบกับเซ็นเซอร์ได้ด้วยครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มี potential สูงมากครับ เป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตเลยครับ
แรงบันดาลใจในการคิด นวัตกรรมอันนี้คือมาจากไหนครับ
ครับก็ด้วยความว่าจากงานวิจัยที่ผมได้ทำมาเนี่ยคือก็จะเป็นการลดการใช้ตัวสัตว์ทดลองในการศึกษาทางระบบประสาทส่วนกลางครับซึ่งตัวอุปกรณ์เราที่พัฒนามาเนี่ยมันสามารถศึกษากลไกการทำงานของเซลล์ภายในระบบประสาทได้ครับ
ลืมไปต้องพูดถึงเขาหน่อยว่าเป็นไงบ้างได้รับรางวัลตัวนี้
อ๋อก็ดีใจมาก เพราะพวกเราก็พยายามอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะพัฒนาตัวงานหรือ prototype หรือแผนการตลาดเนาะเพื่อนำตัวอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยไปสู่ใน ท้องตลาดได้ครับผม
เรียกว่าทุกอย่างเราได้ดีเพราะพวก mentor พี่พี่ mentor ทุกท่านเลยครับเราได้พัฒนาได้เรียนรู้อะไรหลาย
จริงครับ
ๆ อย่าง ต้องขอขอบคุณพี่พี่ mentor ทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับที่ทำให้
ครับ
ขอบคุณครับ
เรามาถึงจุดนี้ครับ
อ่ะหลังจากนี้เราจะทำยังไงกันอีกบ้าง ในฐานะ
ก็ มีแผนที่จะทำ Spin off Company ถ้าบริษัทไหนสนใจก็สามารถมาร่วมลงทุนได้นะครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะขอเลยขอทุนเลยครับ
ก็พวกเรา Mainstream Innovation นะครับอยากที่จะทำให้พัฒนาตัวของเทคโนโลยีของเรานะครับ สามารถสู่ในตลาดได้อย่างเร็วที่สุด แล้วก็สามารถช่วยวงการการแพทย์ให้เกิดการพัฒนาได้อย่างมากที่สุดครับ แต่ว่าในขณะนี้เราอาจจะขาดงบประมาณในการพัฒนางานวิจัย ก็ถ้ามีท่านนักลงทุนท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ เบอร์ 0808245288 ธันวานะครับ ติดต่อได้เลยครับ CEO ครับ
อ่ะเรามีอะไรจะฝากไหม
ก็แบบที่พี่เขาพูดนะครับ ก็คือทุกอย่างนี้เป็นไปได้เพราะว่ามี พี่พี่ๆแล้วก็มีเป็น team member ที่ดี แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆ mentor ที่ให้คำแนะนำหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เคี่ยวเข็ญพวกเรามากๆครับแล้วก็ขอบคุณกรรมการที่เลือก Midstream ให้เป็นผู้ชนะเลิศในงานนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ครับ